ระวังการคิดบวกจะทำร้ายคุณโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ ผม เห็นทุกวันเนี่ยมีการใช้คำว่าคิดบวกอย่างแพร่หลายนะครับ แต่ผมเป็นห่วงทุกๆคนนะครับ ไม่อยากให้ใช้การคิดบวกในทางที่ผิด แล้วมาดูกันว่าการคิดบวกแบบผิดๆจะทำให้ชีวิตของคุณแย่ลงได้ยังไงครับ ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่สำคัญที่จะต้องประกอบด้วยทุกๆครั้งที่เราคิดบวกคือสติครับ เราต้องรู้สึกตัวตลอดทุกๆครั้งที่เราคิดบวก เป็นเพราะว่า เคยไหมครับ คิดบวก แต่สุดท้ายเนี่ยไม่มีความสุข คิดบวกยกตัวอย่างเช่น คุณโดนกระทำมา คุณโดนทำร้ายมา จะมีคนบางประเภทบอกว่า ฉันแกร่ง ฉันอดทน ฉันเข้มแข็ง ฉันไหว แล้วก็ใช้ชีวิตต่อ สุดท้ายอ่ะ คุณไม่ได้ถามตัวคุณเอง คุณไม่ได้มีสติที่เป็นธรรมชาติและระลึกรู้อารมณ์ของตัวคุณเลยว่าจริงๆแล้ว คุณกำลังเหยียบและเก็บ กักอารมณ์เหล่านี้ไว้ข้างในคุณ โดยที่คุณไม่ได้ปล่อยสิ่งเหล่านี้ออกไปจริงๆ จะมีสองประเภทคือ หนึ่ง หากคุณ บอกว่าฉันไหว ฉันไหว แต่ว่าในจริงๆอ่ะคุณไม่ได้ไหว แต่คุณแค่ พยายามคิดบวก พยายามบอกว่าไหว แต่จริงๆคุณไม่ไหว นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังปฏิเสธที่จะรู้สึก คุณกำลังที่จะไม่ได้เรียนรู้ที่จะรู้สึก ในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ ดังนั้นตรงไปตรงมาครับ จงเรียนรู้ที่จะรู้สึก รู้สึกอย่างไร จง พูดไปตามนั้น จงรู้สึกไปตามนั้น ไม่ใช่รู้สึกแบบนึง และพยายามเก็บความรู้สึกเหล่านี้ไว้ อันเนี้ยอันตรายกว่ารู้สึกอีกนะครับ อันตรายกว่ายกตัวอย่างเช่น ด่ามาแล้วก็เสียใจ ยอมเสียใจ ยอมร้องไห้ อย่างน้อยยังตรงไปตรงมา ยังซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเอง ไม่เก็บกดเก็บกัก ความรู้สึกเหล่านี้ลงไป ปฏิเสธที่จะรู้สึกออกไป แบบเนี้ยเป็นต้นเหตุของการ เอ่อ เกิดโรคซึมเศร้าเลยนะครับ เขาเรียกว่า บางทีมันน่าเสียดายตรงที่ว่าแค่เราไม่ได้เข้าใจสิ่งเหล่านี้ มันก็ทำให้เราแบบใช้ชีวิตผิดทางได้เลยอะ ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า เอ่อ การคิดบวกที่ถูกวิธีคือ คือการรู้สึกไปตามนั้นจริงๆ อย่างเช่น เขาด่าเรามา เรารู้สึกว่าเออ ฉันเข้มแข็งเหรอ ฉันเข้มแข็งคือเรารู้สึกว่าเอ้ย ไม่ ไม่ได้รู้สึกอะไร มันจะไม่ใช่แบบว่าบอกว่าฉันเข้มแข็ง ฉันเก่ง ฉันแบบสุดยอด แล้วก็ฉันแบบจะไม่รู้สึกอะไรกับเรื่องเหล่านี้ แต่ในความเป็นจริงเรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น หากเราฝึกสติมามากพอ แล้วเรามองเห็นความจริงตรงข้อที่ว่าสิ่งที่เขาพูดมาไม่ใช่ความจริง เราเอามาพิจารณา อันดับแรกเราต้องขอบคุณเขาก่อนว่าเออเขามาเตือนเรานะ ในสิ่งที่เราเป็น เราอาจจะมีมุมไหนที่เรามองไม่เห็นตัวเองหรือเปล่า แต่ถ้าเราพิจารณาแล้วว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้น เราก็แค่วางสิ่งที่เกิดขึ้นลงไปครับ เขาเรียกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอดีตแล้วอะแล้วเขาไม่ได้พูดความจริงนะนะเราก็แค่วางไปวางใจแล้วไปต่อสิ่งที่เขาพูดไม่ใช่ความจริงของเราดังนั้นไม่มีความจำเป็นอะไรที่เราต้องเก็บมาทุกข์เราก็ move on ต่อ นึกออกไหมครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นที่ดีอ่ะการคิดบวกสำหรับผมคือการมองเห็นสิ่งดีๆไม่ใช่การพยายามปิดกั้นความรู้สึกตัวเองแล้วก็เอาบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาพูดนึกออกไหมครับยกตัวอย่างเช่น เอ่อเราโดนว่า เราก็บอกว่าเอ้ยขอบคุณนะที่เราจะแทนด้วยคำขอบคุณนะเอ้ยมองเห็นในโลกในแง่ดีว่าเขาอ่ะ ดีนะมาเตือนเรา อ่าเป็นการมองเห็นในมุมมองนี้นะครับแต่ไม่ใช่การพยายามทำเป็นเข้มแข็งเอ้ยฉันทนไหวฉันเข้มแข็งฉันเก่งแบบนั้นไม่โอเคนะครับดังนั้นสุดท้ายแล้วอ่ะการที่เราใช้มุมมองของการคิดบวกสำหรับผมนะคือเราใช้การขอบคุณในทุกๆในทุกๆเรื่องราวการใช้การสำนึกรู้คุณใช้ความรักในการนำทางนั่นเองใช้ความรักความรู้สึกในการมองเห็นสิ่งดีๆในการนำทางนะครับไม่ใช่สิ่งที่เราแบบว่าคิดตัดสินในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วแบบไปทุกข์หรือว่าพยายามเก็บกักความรู้สึกเหล่านี้ไว้เพราะในระยะยาวอ่ะคุณไม่สามารถเก็บซ่อนความรู้สึกเหล่านี้ไปได้หรอกเพราะว่าความรู้สึกอะไรที่เกิดขึ้นน่ะ แม้คุณรู้หรือไม่รู้ตัวจะถูกเก็บไว้ในจิตใต้สำนึกคุณเคยเห็นคนที่แบบว่าเก็บอะไรมามากๆไหมเก็บกดแล้วก็โดนโดนมาตลอดโดนมาตลอดแล้วแบบทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรแต่จริงๆข้างในของคุณรู้สึกแต่คุณแค่ไม่ทันความรู้สึกของเขาสุดท้ายอ่ะคุณใช้ชีวิตไปเรื่อยๆคุณจะกลายเป็นคนที่ทุกข์โดยที่ไม่รู้ตัว วันหนึ่งก็กลายเป็นแบบทำไมไม่มีความสุขเลยโดยที่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเพราะคุณไม่เคยเรียนรู้จะรู้สึกนะครับผมถึงบอกว่า อย่างดีที่สุดคือการมีสติก่อนตั้งอยู่ในปัจจุบันมองเห็นว่าสิ่งที่เข้ามากระทบเราเนี่ย เป็นคุณหรือเป็นโทษเป็นอะไรก็แล้วแต่แล้วทำความเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้นซะมีสติเข้ามามีคนว่าเราปุ๊บเราเห็นแล้วว่าเรากำลังจะรู้สึกแบบเอ่อเสียใจรู้สึกโกรธรู้สึกแบบเอ่อไม่พอใจอะไรเงี้ยเห็นอารมณ์ตรงนั้นของตัวเองให้ได้แล้วเกิดการเคลียร์เกิดการเคลียร์ก็คือว่าทำให้อารมณ์ตรงนี้จากเราออกไปเคลียร์เราออกไปว่าอ๋อโอเคอันนี้ไม่ใช่ตัวเรานะสิ่งที่เขาพูดไม่ใช่ความจริงวางลงใช้ชีวิตต่อ move on ต่อโดยที่ไม่เก็บสะสมอารมณ์อะไรไว้โดยที่ไม่เคลียร์นะครับ อันนี้คือดีที่สุด อาจจะใช้การสำนึกรู้คุณใช้การขอบคุณเฮ้ยขอบคุณนะหรือจะใช้การที่เราเข้าใจเขาก็ได้การที่เขาว่าเราโดยที่ไม่มีสาเหตุเราเข้าใจเขาคือการมีสติก่อนเข้าใจตัวเราเองก่อนแล้วเข้าใจคนอื่นเขาเรียกว่ารู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเรากับเขาเหมือนกันไม่แน่ใจเขาเฮ้ยเป็นไปได้ไหมที่วันนี้เขาอาจจะแบบ มีเรื่องไม่สบายใจมาแล้วเขาอาจจะแบบพูดไม่ดีกับเราเขาอาจจะหงุดหงิดเราเหมือนกับที่เราเคยแบบ อารมณ์ไม่ดีแล้วเราก็เคยไปบ่นกลด่าว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นเราเหมือนกันพอเข้าใจเขาเสร็จปุ๊บเราก็จะไม่โกรธเขาอารมณ์มันก็จะถูกเคลียร์ดังนั้นต้องมีสติครับ เห็นอารมณ์ตัวเองเห็นผู้อื่นเข้าใจตนเองเข้าใจผู้อื่น มันทำได้หลายบริบทแต่สิ่งหนึ่งก็คือเราต้องเข้าใจความจริงตรงนี้ก่อน นะครับจากนั้นคือพอเราเข้าใจเขา จะเกิดความเห็นอกเห็นใจเกิดความรักความเมตตาเขาเฮ้ย เหมือนกันไม่ต้องไปโกรธหรอกเราเข้าใจนายอะไรเงี้ยอย่างที่สองคือ รู้สึกไปเลย เสียใจทำไมว่าเราอะไรเงี้ยเสียใจก็เสียใจไปเลย อย่างที่สามคือแย่สุดนะครับ คือการพยายาม พยายามโดยที่ไม่ได้เคลียร์อะไรกับตัวเองเลยเกิดอะไรขึ้นไม่เคลียร์ความรู้สึก คิดบวกเขาเรียกว่าอะไรคิดบวกพยายามคิดบวกทำฉันเก่งฉันเข้มแข็งฉันอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่มีสติรู้อารมณ์ตัวเองว่าเออจริงๆแล้วมันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถหลอกตัวเองได้ครับได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้เรื่องไหนที่คุณเคลียร์ไม่ได้ก็ไม่ต้องพยายามทำเป็นเคลียร์ได้เขาถึงบอกว่าการคิดบวกอาจจะทำร้ายคุณได้ถ้าคุณไม่ได้เข้าใจบริบททั้งหมดจริงๆดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องประกอบไปด้วยความรู้สึกคุณต้องรู้สึกให้ได้ก่อนว่าการคิดบวกของคุณในครั้งเนี่ย มีความสุขหรือเปล่าถ้าคุณคิดบวกแล้วคุณมีความสุขใช่เลย แต่ถ้าคิดบวกแล้วรู้สึกว่า ยังไม่เคลียร์ยังไม่โล่งยังไม่เบายังไม่สบายยังไม่สงบยังไม่มีความสุขจริงๆหรือแบบ เฮ้ยคิดบวกเสร็จปุ๊บก็แบบมานั่งเฮ้อถอนหายใจอะไรเงี้ยอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ใช่นะเข้าไปเคลียร์กับตัวเองด่วนๆเลยนะครับ ดังนั้นวันนี้การฝึกสมาธิช่วยได้แน่นอน ฝึกไปเสร็จปุ๊บเราจะเงียบลงความคิดฟุ้งซ่านลดลงเบาสบายโล่ง เกิดความเอ่อเกิดสติเห็นตัวเองแล้วจะเกิดการพัฒนาไปสู่ความเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ อย่าให้การคิดบวก ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายเนี่ยทำร้ายตัวคุณเลยมาเข้าใจความการคิดบวกซะใหม่นะครับการคิดบวกที่ดีต้องประกอบไปด้วยความรู้สึก ถ้าความรู้สึกดีคิดบวกถูกทางแล้ว มองเห็นโลกในแง่ดีเกิดการขอบคุณสำนึก รู้คุณอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าคิดบวกแล้วไม่ได้รู้สึกดีไม่ได้รู้สึกปลดปล่อยไม่ได้รู้สึกสบายไม่ได้รู้สึกมีความสุขไม่ได้รู้สึกโล่งไม่ใช่นะครับ นะครับแล้วก็อย่าทำสิ่งนี้ไปใช้เพราะว่ากำลังจะพาคุณพัฒนาไปสู่การคิดบวกแบบผิดๆเพราะผม มีโอกาสได้คุยกับเพื่อนๆหลายคนนะครับ บางคน เอ่อเจอปัญหาเจออะไรมากมายแต่แบบ ฉันเก่งฉันสุดยอดฉันทำได้แต่แบบจิตใจห่อเหี่ยวอ่ะพูดมาไม่มีพลังเลยดังนั้นถ้าพูดออกมาต้องรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ถ้าใช่ก็คือคุณรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายแต่ถ้าไม่ใช่ก็ยอมรับว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาของคุณอาจจะต้องฝึกมากขึ้นเก็บสมสะสมประสบการณ์มากขึ้นเคลียร์กับตัวเองมากขึ้นทำให้ปัญหาคลี่คลายมากขึ้นต้องโล่งถ้าไม่โล่งปุ๊บก็ต้องเคลียร์ ดังนั้นทุกวันนะครับสำหรับผมเนี่ย ผมจะใช้เวลาในการที่จะเคลียร์ตัวเองแต่เสียผมจะเคลียร์ตัวเองได้เร็วมากอยู่แล้วเพราะว่าผมค่อนข้างอยู่ความรู้สึกตัวตลอดเวลาอะไรที่เข้ามาแล้วไม่ใช่เกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างแปลกๆผมจะคุยกับตัวเองจะเคลียร์กับตัวเองทันทีทำไปเรื่อยๆจะติดเป็นนิสัยแล้วคุณจะสามารถเคลียร์ตัวเองได้ไวในระดับแบบไม่กี่วินาทีแต่ถ้าใครยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ ทุกวันน่ะก่อนนอน นึกภาพตัวเองทั้งวันนะเกิดอะไรขึ้นบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้างมีตรงไหนที่เราติดขัดที่เราแบบว่ายังไม่ได้เคลียร์กับตัวเองบ้าง คุยกับตัวเองให้จบครับและจะได้กลับมานอนอย่างมีความสุขหรือจะทำตอนตื่นเช้าก็ได้ทำช่วงที่มีเวลาตื่นเช้านึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานทั้งวันนะครับจะทำแบบไหนก็ได้แต่เคลียร์ตัวเองไม่ให้ความรู้สึกมันตกค้างหรือเก็บกดกดดันความรู้สึกที่ไม่ดีเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราแล้ววันหนึ่งมันจะเป็นปมเข้าใจไหมครับเป็นปมอะ แล้วสุดท้ายคุณอาจจะพัฒนาเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้นะครับผมก็หวังดีกับทุกคนนะครับชอบคอมเมนต์ได้นะครับบ๊ายบาย